สวัสดีครับพี่น้อง Kwang E-Lee สิพาพี่น้องมา เบิ่ง การเก็บบักพริกครับ หลังจากที่ปลูกบักพริกแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งผลผลิตว่าเก็บมื้อนี้ได้หลายปานใดไปตามมาครับไป มาคล้องพี่บอ มาลองนี่เขามาเชิญ โอ้มีแต่สอบบักพริกตัวนี้ พี่น้องเก็บมื้อนี้จะคนนี่ เศร้าสามสิบคนคุณบอก โอ้ อันนี้กระสอบไผ่กระสอบมันวันเถาะ
จ้านี่ก็ของผู้หนึง
อันนี้ก็ของผู้หนึ่งเก็บบักพริกดิบ
จ้า จ้า
เก็บบักพริกดิบ
จ้า
มาเบิ่งไกลๆพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆนี่คือบักพริกดิบ
จ้า
เก็บกิโลเท่าไหร่ ค่าเก็บ
คันนั้นคันคันสามสิบห้าเพิ่นให้เจ็ดบาทคัน
ถ้าสามสิบห้าให้เจ็ดบาท
คันสามสิบเพิ่นให้แปดบาท โอ้คันสี่อันคันสี่สิบ
ว่าให้ถือไหนว่าให้ถือไหน
คันสี่สิบภาษีว่าสี่สิบ
ถ้ากิโลสี่สิบเพิ่นให้แปดบาท
จ้า
ถ้าสามสิบห้าเพิ่นให้
เจ็ดบาท
โอ้ยเจ็ดบาท
จ้า
<coughs> บักพริกบาทเอ้า ใส่ละมาเบิ่งทางนี้เบิ่งมาเนี่ยเป็นยังไงนี่ไพ่มานี่
นั่นตัวไม้เพื่อนน่ะน่ะตัวไม้เพื่อน
อันนี้ต้นไม้บ่นี่
น่ะตัวไม้น่ะน้ำมังเพิ่นยางอยู่เจ้าของเพิ่นยางอยู่น่ะ
เจ้าของพะยัง
จ้าพูดน่ะก็ซัก
ทั้งพ่น
เออ
ยางมาเจือนเด้อพี่น้องเด้อเจือนเด้อ
เจ้บ่เห็น
เจือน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 อันนี้คือปลาบักพริก สวัสดีครับ เบิ้งยันเป่าไป ให้ถามเนี่ย อันนี้คือ บอกพี่น้องเนี่ยชื่อเสียงเรียงน้ำชื่อไหน
ผม นายสมศักดิ์อินธรรมครับ
สมศักดิ์อินท่ามันอยู่บ้านไหน
หมู่หาบันซ้ำตำบลลังแรงอุทุมพรพิสัยครับ
อยู่หมู่หาบันซ้ำตำบลลังแรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับผม
เมื่อนี้ พาพี่น้องมาเก็บบักพริกหลายปานไหน
มันนี้
เอาจำนวนคนอยู่ประมาณมึง
จำนวนคนประมาณจัก ยี่สิบแปดคนครับมื้อนี้
ยี่สิบแปดคนเกือบสามสิบเนาะเก็บตั้งแต่เช้าคน
ครับครับ ครับ
กับวันแล้วอยู่
บ่ทันแล้วเพิ่นหิวข้าวเพิ่นไปกินข้าวก่อน
หิวข้าว
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน วันนี้บักพริกมื้อนี้บักพริกมื้อนี้นี่คาดว่าจะได้ประมาณจักตัน
พริกมื้อนี้บ่
แมน ทั้งหมดทำแมนเก็บแล้วนี่
ผม เก็บแล้วมันก็ประมาณตันเศษๆนี่แหละครับ
ประมาณตันเศษๆ
ครับ
ประมาณตันเคิงบ่
ก็สิอยู่ประมาณนั้นแหละครับ
อ่าประมาณตันเคิงตันเคิงกิโลเจ้าบาทมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ฮู้ราคาแต่ว่าพ่อค้ามันบอกปกติเพิ่นสิว่าให้สามสิบห้าแต่มื้อวาน
สามสิบห้าเมื่อวานเพิ่นบอกว่าสามสิบห้า
เพราะว่ามันขึ้นลงแต่ละมื้อบ่คือกัน
การราคาขึ้นลงได้เนาะแต่ว่าราคายืนพื้นไว้สามสิบห้าบาท
ครับ ครับ
แต่ลงก็ลงบ่หลายแต่ขึ้นก็ขึ้นบ่บ่หลายแต่
ครับแต่ว่าบ่พริกน้อยมันสิอีกราคาหนึงบ่สิว่าจังบาทบ่ฮู้บ่ได้ว่ากัน
บักพริกน้อยบ่ได้เก็บบ่
บ่ครับยังอยู่
แต่ว่าสิเก็บบ่นี่
สิเก็บอยู่ครับบ่พริกน้อย
กินข้าวแล้วสิมาเก็บ
ครับ
ตอนนี้เก็บบักพริกไง
บ่พริกใหญ่บ่พริกตัวนี้มันได้หลายงวดแล้ว
อันนี้คือบักพริกไง
ครับมันได้
โอ้คุณ
ได้ได้สี่ได้สี่ชุดห้าชุดละ
อันนี้คือบักพริกไงครับ
ครับบักพริกมันเก็บหลาย
บักพริกไงบักพริกเขียวบักพริกดิบ
ครับ เป็นใส่ที่สี่ที่ห้าไปเลย
ครับ อันนี้หารุ่นแล้วหารุ่นแล้วหารุ่นแล้วก็ยังงามอยู่
ครับหารุ่นนี่ครับใส่แล้วมันจะไม่ไง ใส่แล้วมันไม่ไงพริกน้อย
อ่า มานี่ถ้าไส้แรกมันจะเป็นจังซี่
ครับมันสิหน่วยใหญ่
โอ้บัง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 
ครับ
นี่ถ้าไส้แรก
ใส่แรกมันสิหน่วยใหญ่
ถ้าไส้แรกหน่วยจังซี่พี่น้อง
ครับ
อันนี้คือบักพริกไอ้รุ่นแรก
ครับรุ่นแรก
รุ่นแรก แต่ว่าบักพริกปีนี้มันถือกฝน
ครับถือลมในอากาศมันเย็น
ถือกพายุ ถือกพายุมันก็เลย ไอ้ เอิ้นว่าจังไดล่ะ
มันอากาศมันอันบ่นี่
อากาศมัน
อุณหภูมิมันบ่อันนี้เหมาะสมมันเย็นแห้ง
มันบ่เป็นใจถ้าเย็นก็เย็นครับ
ครับลมก็ลมแห้ง
ถ้า ถ้าฝนก็ฝนครับ
ครับ
บักพริกก็เลยหย่อ
ครับ
แม่นบ่บักพริกหย่อ คือมัน มันบ่งามตามที่ตามที่ว่า
ครับ เดี๋ยวยังยังได้ปลูกไม้แล้วน้ำมันท่วม
อ่าตอนนี้คือบักพริกใหม่บักพริกน้อย
ครับ
แม่นบ่
ครับครับ
บัดนี้บักพริกน้อยคือบักพริกรุ่นใหม่ตั้งสิ
รุ่นใหม่หมากแรก
อ่าอันนี้คือบักพริกหมากใหม่เดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ บักพริกเจ้าเห็นว่าหันคือบักพริกไอ้
เขาเอิ้นหมากซี่หมากหาแล้ว
หมากซี่หมากหาหน่วยมันสิหน่อยลงหน่วยมันสิหน่อยลง
ครับ
นะครับหน่วยมันหน่อยลงอันนี้ให้พี่น้องเห็นว่า เออบักพริกจากสวนนี่ถ้าเห็นหน่วยใหญ่ๆมากๆสิคือบักพริกรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
ครับ
แม่นบ่
ครับ
สามสี่ห้าหน่วยมันก็หน่อยลงหน่อยลง
มันน้อยลงราคามันก็สิบ่ปกติ
ราคาก็บ่ปกติแต่ว่าตอนนี้ราคาอีกราคาหนึ่ง
ครับ
ราคาสิดีกว่า
ทางว่าได้คุยกับพ่อค้าเพิ่นอยู่
ราคาดีกว่า ครับ บัดนี้มาเบิ่งว่าคนเก็บบักพริกเนี่ย ผู้ใดนี่ผู้ใดเนี่ย เบิ่ง
บอกซื้อเพิ่นนี่
อนุญาตบาทคำ
ครับเออ
เอาเว้ากับคนเก็บบักพริกก่อน
ว่าจังไดจ้า
ซื้อจังไหนซื้อจังไหนมาเก็บบักพริกน้ำเพลินเนี่ย
เออ ยกมือใส่ไว้เก็บเออ
แม่เต็มพวงทองจ้า
แม่เต็มพวงทองอยู่บ้านไหน
อยู่บันซ้ำนี่ล่ะ
อยู่บ้านซ้ำหมู่หาตำบลหนองแหลงอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
จ้า จ้า
เก็บจังไหนก็เก็บได้คักได้แน่แต่บักพริก
โอ้ยเก็บอยู่เบิดมือ
เก็บอยู่เบิดมือ
จ้า
บัดนี้ขออนุญาตบาดคำเด้อ
จ้า
วิธีการเก็บเก็บจังไหนมันได้เร็วได้หลาย
เก็บจังสี่ปีน่ะ
นั่นละเก็บจังสิละล่องเบิ้งมานี่เอาเก็บให้เบิ้งเนี่ย
<laughs> ก็เก็บจังสี่ล่ะนี่มันบ่ค่อยมีหน่วยนั่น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 
อ่า อันนี้คือบักพริกหมากแรกเนาะ
จ้า
บักพริกหมากแรก
ก็เก็บน้ำมันใหญ่จังสี่ล่ะนี่นี่
ครับพี่เอา
ก็เท่านั้นตัวนั้นมันมีจังสี่
โอ้
ตัวนี้มากเลย
เบิ้ง บักพริกหมากแรก
นั่น
แล้วมันเขียวไปน้ำกันเบิดจังไดคือหัวตัวใดคือหน่วยคือใบคืองามัน
มันก็เก็บเอาหน่วยมันละเนาะกับปืนหา
เก็บเอาหน่วยมัน โอ้ยแต่แม่นผู้ขาเก็บสิได้พ่อไอ้กิโลบ่ละเบิดมือนี่
บ่ได้แล้วบ่เคยเก็บตัวนี้
บ่เคยเก็บเป็นบ่
ตัวนี้ก็เสี้ยนเก็บบักพริก
อันนี้เส้นเก็บบักพริก
จ้า
เบิ่งเด้อผู้ขาสิลองเก็บเบิ่งเด้อ
เก็บเบิ่ง
ผู้ขาลองเก็บเบิ่ง โอ้ มันก็บ่แม่นเสี้ยนแล้วเนาะว่านี่
มันก็บ่แม่นเสี้ยนแล้ว
ครับ
นั่นเป็น เฒ่าแก่เนาะ
โอ้เป็นเฒ่าแก่แล้วว่าสมพรปากเด้อแม่เออ
ตัวนี้ก็เป็นลูกน้องเพิ่น ก็ลำบากตัว
สมพรปากเด้อเป็นเฒ่าแก่เด้อ
จ้า
เป็นเฒ่าแก่โดยแล้วว่าสั่นแหม่
ก็เป็นเฒ่าแก่ตัวตัวนี้ลูกน้องก็หาตี
บัดนี้ไอ้ อืม
ก็เก็บ
ผมรอปีเอาแม่ที่ละหน่วยแหม่
ตัวใดมันมีหลายหน่วยก็เก็บ
ปีเอา
มันก็เป็นหน่วยจังสี่ละนี่นี่บักพริกไม้จ้า
โอ้มันก็เป็นหน่วยจังซี่ล่ะเอาเอาได้น้ำเพิ่นอยู่เด้อนี่ได้น้ำเพิ่นอยู่เด้อนี่
<laughs> จ้าได้อยู่ตัวนี้บักพริกไม้
<laughs> อี อ่าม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 าเบิ่งนี่ มาเบิ่ง Kwang E-Lee เก็บบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ
มันเขากล่องมันก็น้อยงาม
โอ้ยเขากล้องกันหน่วยงามแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าปีจังได๋มาพ่อว่าซั่นดอก โอ
ตัว้นี้มากแรกก็หาเก็บน้ำงามมัน
หาเก็บน้ำงามมันแม่นบ่
มีก็เก็บบ่มีก็ใกล้ไป
วันนี้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งไกลๆว่าบักพริกหมากแรกนี่มันอยู่หม้องไหน
อยู่ในงาม
มานี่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 สิพาเบิ่ง
อยู่ในงาม
นี่มาเบิ่งต้นนี่มาเบิ่งต้นนี่ บักพริกหมากแรกมันอยู่ในงาม
จังซั่นล่ะหมากซองมันสิอยู่ในงา
นี่ นี่บักพริกหมากแรกมันอยู่ในงามครับ หน่วยใหญ่เป่งๆเออกวนงามราคาดี
หน่วยใหญ่หวนงาม คนละราคา
คนละราคานี่บักพริกหมากแรก แต่ว่า ต้นนี้ได้หน่วยเดียวครับพี่น้อง
ต้นก็บ่มีพ่อหน่วย
<laughs> ไปต้นได้มาเบิ่งต้นนี้มาได้ยักหน่วยนี่นี่
ไปไปหาต้นมันงาม
มาเบิ่งต้นนี้ยักหน่วยนี่
ไปต้นหน่วยงามๆ
เออนี่แล้วว่าบักพริกหมากแรกมันอยู่ในงาม
มันหลาย
มันอยู่ในงามมันอยู่ในงามบักพริกหมากแรกครับ
เก็บเก็บบรรลุนมันจะออกในงาบัดนี้
อ่าหน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆ นี่จังซี่บักพริกหมากแรก โอ้นออกในงาม แมนคว่ำเพลินได้ล่ะ
แม่น
บักพริกหมากแรกออกในงาม
หมากแดงมันออกในงาม
บักพริกหมากสองหมากสามหมากสี่หมากห้ามันอยู่ในงาวะนี่
หมากสองมันจะออกงาบัดนี้
มันอยู่ในงา
งามัน
งาคืองาจังซี่
งามันขึ้นอยู่นี่ล่ะมันแตกออก
อ่าอยู่ในกิ่งอยู่ในกิ่งอยู่ในงา
จ้า
ครับ นี่คือเทคนิควิธีการในการเก็บบักพริกเนาะ โอ้ บ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเด้อเก็บบักพริก
ง่ายแล้ว
มาเก็บอีหลีค่อยโห่ว่าเก็บยาก
มาเก็บอีหลีก็จังฮู้
ครับมาเก็บอีหลีค่อยโห่ อันนี้คือบักพริกรุ่นแรก บักพริกรุ่นแรกปลูกใหม่ หลังจากที่มันตายไปแล้วรอบหนึ่ง
มันตายไปแล้วจึงได้ปลูกไม้
ครับ เพราะว่ามันถึกพายุ
ถือพายุนั่นล่ะ
มันอยู่ มันถึกพายุบัดนี้น้ำมันโจ น้ำมันโจ
มันมันมันโจแล้วมันมาท่วมอีหลีนั่นล่ะคือมันไหลปลาไหลดงมาตั้งแต่ผลท่วมเขาเข้ามา
หากมันเน่า ครับ ครับ บัดนี้มันก็เลยโจน้ำโจน้ำบักพริกก็เลยตายหากมันเน่า
จ้า
ก็เลยได้ปลูกใหม่ต้นนี้เป็นบักพริกไอ้ปลูกใหม่เป็นหมากใหม่
ก็เลยปลูกเอาใหม่
เป็นบักพริกหมากใหม่หน่วยใหญ่ราคาดี
แล้วค่ะก็
ครับ ราคาดี
มันมีขวานตัวนี้ขวานมันยาว
มันมีควร ควรมันเง่า หน่วยมันก็เง่า
ขวาน
ครับควรมันเง่า คือ พี่น้องไว้ฟังนั่นล่ะ ครับผมก็บ่ได้มีความรู้หยังเรื่องบักพริกบักไผ่ดอกแต่ว่าจะมาเบิ่ง เพิ่นให้ข้อมูลเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งแต่ละคนเพิ่นเก็บเพิ่นเก็บจังไดเนาะ
ไปเบิ่งนั่น
เออให้เบิ่ง
เพื่อก็เก็บเดียวกันนั่นละ
ให้เก็บแบบเดียวกันนั่นล่ะ
จ้า
แต่ว่าผู้เก็บสาเก็บเร็วเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้สาวผู้ไว้ตัวนี้มันผู้เฒ่า
อ่าบ่เท่าดอกบ่เท่าดอก
เฒ่าตัวเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ไปเบิ่งทั้งผู้บ่าวเก็บทั้งพุ่นเบิ่งครับเป็นจังได
ตัวปุ่นไว้รุ่นเพิ่น
อ่าไปตัดไปทั้งพุ่นพุ่น
ยามไปเบิ่งไปเก็บจังได มันมีในงาม
หิวเข่าตัวทั้งนี้ กินแล้ว ไอ้รักไปกินก้อนหมูแล้ว
จ้า
โอ้ เบิ้ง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 ให้เบิ้งน้ำแน่เนี่ย
มันก็ย่างมาเก็บบัดนี้
เก็บจังไหนบ่นี่เอาเก็บคือกันบ่
เก็บคือกันจ้ามันบ่มีหน่วย
มันบ่มีหน่วยปีหาคือกันเป็นบ่ โอ้ ในปีหาคือบักพริกหน่วยแรกครับพี่น้องบักพริกหน่วยแรก บักพริกหน่วยแรกเวลาเก็บนี่เก็บไปเป็นเป็นข้องเป็นข้องเนาะ
จ้า
เก็บไปเป็นข้องข้องซ้ายข้องขวาแม่นบ่
จ้า
โอ้ปีหาปีหาปีหา บักพริกหน่วยแรกว่ามันสิได้ห้าสิบบาทอยู่บ่เหรอหือ
ครับครับแม่ค้าเพิ่นซื้อก็ได้
จัก ถามไม่ค่าผู้ซื้อแม่นบ่
แม่ค้าเพิ่นซื้อก็ได้ห้าสิบบาท
เออแล้วแต่เพิ่นวันทอ
แต่เพิ่นเพิ่นบ่ซื้อก็บ่ได้
แต่ว่าบักพริกปีนี้ราคาดีเด้อพี่น้องเด้อบักบักพริกปีนี้ราคาดี แต่ว่าต้นบ่งามปานใดแต่ว่าก็หน่วย หน่วยงามอยู่เนาะ หน่วยงามอยู่หน่วยงามอยู่ บักพริกหมากไม้แม่งสิล่ะ พริกหมากไม้
มันเฮ็ดยาก
ครับ ปีนี้บักพริกเฮ็ดยาก
หนาวแห้งเกิน
โอ้
แดดก็แดดเกิน
หนาวนี่ หนาววางหันเก้าองศาสิบองศาเด้อพี่น้องเด้อ หนาวจนว่าไอ้ จะว่ายังไงล่ะ ถ้าว่าตามภาษาบ้านเฮาเนาะ
จ้า
หนาวจนหำหดวันเถาเอา
จ้า
หนาวจนหำหด มันเย็นอีหลีหรอได้ อืม แต่ว่า เมื่อนี้ดีขึ้นแม่นบ่
จ้ามันรอดแล้ว
เมื่อนี้ดีขึ้นอุ่นขึ้นมีแดด
มีแดด
เมื่อนี้มีแดดอุ่นขึ้น เออเราก็เลือกมือถืออยู่ได้ล่ะ แล้วก็มาเก็บบักพริกมือมีแดดไหม แต่ว่าแดดไร้กัน
เดี๋ยวแล้วก็ฮ้อน
แดดไร้ก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
แดดไร้ก็ฮ้อนแต่ว่า ถ้าเย็นหลายก็บ่ดีผมว่าซ้ำนี่พอดีล่ะ
มันเย็นหลายแล้วมันออกหน่วยอยู่นี่
ครับ อากาศซ้ำนี่กำลังพอดีล่ะ
นี่แล้วมันสิดกไปนาน
ฮ้อน แต่มันสิลงไปหนามันบ่เพราะว่าอากาศมันเริ่มฮ้อนมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มฮ้อนขึ้นแม่นบ่
จ้า การมันเริ่มฮ้อน มันเริ่มดี
ครับ เออ
ฮ้อนก็ฮ้อนบ่แห้ง
น้ำหมอกก็บ่แห้ง
จ้า
โรคก็บ่มี
จ้า
บักพริกงามบ่นี่
จ้า
บักพริกงามเอ้า
เป็นหน่วยบ่อยากเต็ม
ครับ บักพริกใหม่เป็นสิล่ะ
จ้า
ไปเบิ่งผู้บ่าวทางนี้ครับ คลิปนี้อย่างยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยาวในก็ ยังได้ก็ซอยกันเบิ่งเด้อ สวัสดีครับไอ้เปิดหน้าให้เบิ่งนี่นะ
ดีจ้ะ
เปิดหน้าให้เบิ่งแหน่เปิดหน้าให้เบิ่งแหน่
ปวดเฮ็ดหยัง
โอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่เปิดหน้าให้เบิ่งแหน่โชว์แหน่ โอ้ อันนี้พ่อบ้านเด้อพ่อบ้านเด้อเป็นผู้ซอย ผู้ซอยบรรซ้ำหมูหาแต่ว่า
ครับ
คือจังใดเดี๋ยวมาเก็บบักพริกเอา
มื้อนี้คือ
เงินเดือนก็มีเงินเดือนก็มี
คือว่าอากาศมันบ่ร้อนแห้งบ่หนาวแห้ง
เออ มันบ่ฮ้อนแห้งมันบ่หนาวแห้ง
เออก็เลยออกมาตากแดดเนี่ย
มาตากแดดเนี่ย
เออมันหนาวอยู่หลายมื้อแล้ว
เออ บัดนี้ แดดซ้ำนี่นี่มันบ่แม่นไอ้แดดวิตามินซีไหน
แดดถือว่ามัน
ต้นนี้แดดใหม่เด้อนี่
บ่ใหม่บ่ใหม่เพราะว่าความหนาวมันเมื่อวานเมื่อก่อนมันก็ออก
บ่ใหม่ โอ้เอาความหนาวจากเมื่อวานเมื่อก่อนมา
แม่นมามาตากแดดมื้อนี้
มามาหักลบก้มหนีกัน
มาหักลบคบหนีกันนะมื้อนี้
เออ โอ้ เงินเดือนกับเดือนละหมื่นบางทีล่ะพี่น้องมาเก็บบักพริกวันนี้
<laughs>
เออเงินเดือนเดือนละหมื่นขายงัวกับงัวตัวละแสน
เออ
ขายงัวตัวละแสนเงินเดือนเดือนละหมื่น
เออ
มาเก็บบักพริกรับจ้างว่าซานว่า
มันเป็นมันมันเป็นงานของเกษตรกร
เออ โอ้
มีการเลี้ยงงัวปลูกผักปลูกพริกปลูกหยัง
อ่า นั่นเลี้ยงงัว
ปลูกแล้วก็เก็บพร้อม
ปลูกพริก
ปลูกผัก
บัดนี้
เก็บพร้อม
มาเก็บพร้อม
เออมันให้มันให้มันให้มันเป็นงานทุกอย่างนะว่าง่ายๆเออมันบ่แม่นว่าปลูกได้อย่างเดียวเก็บบ่ได้
ให้มันเป็นทุกอย่าง อืม บัดนี้มาเที่ยวนี่ต่างต่างต่างว่านกันเนาะ
มันต้อง
ต่างว่านแม่นบ่เพราะว่าบักพริกเจ้าของนี่บักพริกเจ้าของเพิ่นสิได้ไปเก็บน้ำนะ
<laughs> แม่น เออมันก็ซอยกันล่ะเพิ่น
แม่นบ่ เฮามาเก็บนี่ก็บ่แม่นเก็บซื่อๆไดเก็บได้เงิน
เก็บเอาเงินเพิ่นเพิ่นไปหาเฮาเฮาก็ให้เงินเพิ่น
ครับ บัดนี้เวลาเฮาเก็บบักพริกเพิ่นก็ไปหาเฮาเพิ่นก็ไปเอาเงินเฮาคือกัน
ไปเอาเงินเฮาคือเอา <laughs> แลกแลกแลก
แลกกันแม่นบ่
แลกความสามารถ
แลกความสามารถ
ไผไผสามารถหลายสามารถหน่อยแลกความสามารถ
เออบ่ได้มาเอาเป็นมื้อ
บ่
บ่ได้เอามาเป็นชั่วโมง
เอาสามารถเลย
เอาเก็บกิโลว่าเอา
ความสามารถไผมัน
ครับความสามารถผู้ใดก็ว่าไป
เออ ว่าไป
มื้อนี้ผู้ซอยเก็บได้พอร้อยกิโลบ่
กำลังมามาหัน
กำลังมาว่ากัน
มาแต่แกธุระ
โอ้ ว่าแต่เก็บได้ร้อยกิโลเลยแม่
ว้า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 
เพิ่นเก็บได้จักบาท
เออ
คนเก็บเพิ่นสิอาอาจจะให้อยู่แปดบาทหรือสิบบาทนี่ล่ะ
ก็ราคาอยู่
เออราคามันก็อยู่กับอยู่กับ
เจ็ดแปดบาทแล้วแต่ราคาบักพริก
มันอยู่กับราคาพ่อค้าให้มา
เออพอขายมาหลายเพิ่นก็ได้หลายราคาให้มาหน่อยก็ได้น้อย
มันก็อยู่กับพ่อค้าพ่อค้า
ก็ลดหลั่นตามราคาบักพริกเนาะ
แม่น
มันบ่ได้ยืนพื้น
มันบ่ได้ยินเพื่อน
บ่ได้ยืนพื้นแต่ว่ามื้อนี้บ่ต่ำกว่าสามสิบห้าบาทละ
ก็คือว่า
บ่ต่ำกว่าสามสิบห้าบาทแต่ว่าบักพริกใหม่นี่สี่สิบอ่ะ
บ่ต่ำกว่าสามสิบห้าบาท บักพริกใหม่นี่มัน
เออ
มันก็อยู่กับพ่อค้าเพิ่นคือกัน
สี่สิบ เออแต่ว่า
พอเดียวนี่ถ้าเฮาปลูกได้ถ้าตีราคาบ่ได้
ที่ราคาบ่ได้
แม่น
เพราะว่าบักพริกตอนนี้บักพริกบ่หลายเพราะว่าตามที่ไปย่างเมืองมานี่บักพริกคือคือเห็นเพราะว่าปลูกพร้อมกัน
บักพริกบ่หลาย แม่น
ตอนนั้นกำลังงาม
มาในช่วงมันหันมันก็หาผล
บัดนี้ก็พายุมาครับพี่น้องพายุมาสองลูกเนาะหลายคลิปแล้วเราว่าพี่น้องฟังว่าพายุมาสองลูก
สองลูก
เฮ็ดให้ผลการผลิตนี่ เสียหาย
มากมากกับมาแห้ง
มากก็มาแห้งมาต่อเนื่องกัน
บ่มากกับบ่มาบ่มากกับบ่มา
ถ้าบ่มากก็บ่มาเลย
มากกับมาแห้ง
บัดนี้มาเกี่ยวนี่บัดนี้คือบักพริกอยู่ในโพนเลย
เออ แม่น
แต่ว่าน้ำมันโจเบิด
มันก็มาเลยเนาะ
เวลาน้ำมันโจเบิดมันมันบ่มีหม่องระบายเพราะว่าบ้านเฮานี่ถึงว่าสิมีข้อมันก็ระบายน้ำบ่ทัน
พอเศรษฐกิจบ่พริกเนี่ยมันก็บ่มักน้ำ
ครับ มันบ่มักน้ำ
บ่มักแห้ง
บ่มักแห้ง
มักถือว่ามันแห้งก็บ่ได้
แห้งก็บ่ได้ โจน้ำก็บ่ดี
โจน้ำก็บ่ดี
ครับมักพอดีพอดีวันทอ
มักมักถือว่ามัน
ครับ
อยู่ในเกณฑ์ของมันล่ะ
ครับบัดนี้เวลามันโจน้ำหากมันเน่า
แม่น
หากมันเน่ามันก็เลยยุบมันเลยตาย
แม่นแม่น
ก็เลยได้ปลูกใหม่ต้นต้นนี้ก็เลยได้เป็นบักพริกไอ้หมากแรก
ปลูกใหม่ บักพริกหมากแรกของอันนี้ยิ่งมันก็บ่ทันพอเก็บดอกซ้ำนี่
ก็
ถือว่าบ่ทันพอเก็บ
มันมีบางหน่วยที่เก็บได้อยู่แต่ว่าก็ทั่วๆกันไป
แม่นแม่นแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นมันพี่น้องมาเพิ่นก็เลยอยากให้เก็บ
แมนเก็บเก็บเก็บเถื่อเถื่อเดียวเลย
ต้นละหน่วยสองหน่วย อันที่จริงซ้ำนี่มันบ่ทันพอเก็บครับถือว่ามันยังอ่อนอยู่
ย้อนย้อนเอาย้อนเอา
แม่นยังอ่อนอยู่
เพื่อเพื่อเพิ่นอยากเอาไปเฮ็ดไอ้น้ำพริกอ่อง
อืม
ไอ้บักพริกที่ตำแล้วบ่เผ็ดนะ บักพริกกินแซ่บๆนะ
แม่น
เออบักพริกนม อ่า
ถือว่าถือว่าซ้ำนี่ถือว่าบ่ทันพอเก็บมันบ่ทันมีบ่มีความเผ็ด
ครับ มันมันมันเผ็ด
มันมีแต่ความขิว
อ่า
ว่าง่ายๆความเผ็ดบ่ทันมี
ครับ
มีแต่ความขิว
บัดนี้ถ้าถ้าให้สุกก็บ่ได้เพราะว่า
สุกก็บ่ได้
ราคาราคาสุกมันกี่ราคาหนึ่งเนาะ
เอาเพราะว่ามันสุกก็บ่ได้เพราะต่อไปนี่ต่อไปนี่เรื่องสุกราคาก็ดีอยู่แต่ว่าคันเฮาทาไปเงินสิลงทุนต่อก็บ่มี
ครับ ครับ ครับ
มันก็ต้องหมุนอยู่กับ
เอาเอาทุนก่อนเอาทุนก่อน
หมุนหมุนอยู่กับสวนของ
ครับเอาทุนก่อน
แม่น
นี่คือ สภาพความเป็นอยู่ของเกษตรกรเฮาเนาะ
สภาพมันอยู่ของ ก่อน
เกษตรกรเฮาก็ดีอยู่บ้านเฮาก็ยังมีอาชีพเสริม
แม่น
คำว่าอาชีพเสริมก็คือหาปลูกพริกก็ได้อยู่ปลูกข้าวโพดก็ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็พอได้เลี้ยงม่อนเลี้ยงไม้ก็พออยู่
คัน คันดูได
ถ้าดูแต่ว่าขี้ข้านอยู่หม่องใดก็คือเก่า
<laughs> คันขี้ข้านอยู่ไสก็คือเก่า
ครับขี้ข้านอยู่หม่องใดคือเก่าแต่ว่าถ้าทำมันแน่ขยันแน่อยู่หม่องใดก็พออยู่พอกิน
เออ อยู่ไสคือเก่า แม่น
ครับพออยู่พอกินแต่ว่าปัจจัยหลัก E-Lee ก็คือน้ำ
น้ำ
ถ้าถ้าบ้านอื่นก็ธรรมดาเนาะบ้านอื่นบ่มีน้ำ
แม่นน้ำ
โซนอื่นบ่มีน้ำแต่ว่าโซนนี่มันอยู่ไกลมูลพี่น้องต้องบอกให้ฟังว่าอยู่นี่มันอยู่ไกลมูลเวลาอยู่ไกลมูลบ่นี่
มันอยู่ไกลหมู่
น้ำถึงว่าน้ำสาน้ำหยังเฮาเป็นน้ำผิวดินนี่มันหมดไปเวลาเฮาเจาะน้ำใต้ดินคือน้ำบาดาลนี่มันก็ยัง
มันก็ถือว่ามีพอได้ใช้
พอได้ใช้อยู่
พอได้ใช้
นั่นคือน้ำมันบ่เลิก
น้ำบ่เลย
เพราะว่าแหล่งน้ำ E-Lee คือของเฮาเป็นหลักคือน้ำมูล
แม่น
ระดับน้ำมูลมันยังอยู่สูงอยู่น้ำใต้ดินของเฮาก็ยังอยู่อยู่ตื้นเนาะ
แม่น
อยู่ตื้นบ่ได้น้ำบ่อน้ำหยังก็ยังบ่ได้แห้ง
ยัง
แต่ยังสามารถเอามาใส่ประโยชน์ได้อยู่ กับเป็นผลดีกับพี่น้องบ้านเฮาในท้องถิ่นเฮา
แม่น
คือน้ำมันอุดมสมบูรณ์ แม่นบ่ดินบ่ดำแต่น้ำซุ่ม ดินบ่ดำน้ำซุ่มก็ขึ้นอยู่กับความ ขยันขันแข็ง
ซื้อซื้อตำบลลังแรงซื่อๆ
ครับ
แต่ว่าในพื้นที่
บ่แรง
บ่ถือว่าถือว่าบ่แรง
มันบ่แรงคำว่ารังแรงนี่บ่แม่นแรงแรง
เออ บ่แม่นแรง
แรงเราลิงได
มันแรงเราเรียงแรง
รังแรง
แรงเราเรือ
รังแรงคือคืออีแห้งมันทอ
เออคือแห้ง
เออมันคนละมันคนละประเด็นกัน
แม่น
รังแรงแต่ก่อนมองนี่แห้งมันชุกชุ่มพี่น้องตามสมัยโบราณเพิ่นสมัยก่อนสมัยเก่าแรงมันโบราณไปอยู่หมองใดก็เห็นแต่ห้างแห้ง ห้างแห้งบ่อึดแต่ว่าถามว่าแรงบ่บ่แรงอยู่นี่บ่แรงครับมันอุดมสมบูรณ์
แรง แรงแรงแรงอากาศกับแรงตำบลบ่คือกันไหนคนละโต
ครับ อ่า ครับแมน ครับคนละครับ
ลอลิงกับลอเรือ
ครับ
เออ
ตัวนี้รังแรงบ่แม่นแห้งบ่แม่นแห้งแรง
รังแรง บ่แม่นรังแรง
อ่าบ่แม่นแห้งแรง
บ่แม่นแห้งแรง
บ่แม่นแห้งแรงครับคนละเรื่องคนละเล่ากัน
บ่แม่นแรง คนละเรื่องคนละราว
ก็เว้าสู่ฟังเนาะ
ถือว่าผู้ใดมาอยู่กันดูกับพอได้กิน
โอ้ ผู้ใดบ่ขี้ข้านว่าบ่อึดบ่อยากมันเถาะเอาเฮ็ดหยังก็ได้อยู่ได้กิน
แม่นแม่น ได้กินอยู่
เวลาไป ขายให้พี่น้องกับพี่น้องกับพอมีเงินซื้อกินอยู่
ย่ำ ย่ำผลมาก็ขึ้นป่าหาเห็ด ไข่มดแดง
ยามฝนยามฝนก็หาขึ้นป่าหาเห็ด
เออ เออเดี๋ยวนี้ก็มีมีกินนู่นเลยมีมีกินนู่นอยู่นู่น
ไข่มดแดง กินนู่นป่า
กินนู่นแดงหั่นมี
กินนู่นแดงแม่นบ่
แม่นแม่นเดี๋ยวนี้คนบ่มาเก็บพริกมาเก็บหน่อยที่ว่าเขาขึ้นป่า
ไปขึ้นป่าหา
ร้อยละร้อยละสามสี่สิบผู้ใด
กินนู่นใหญ่แม่นบ่
กินนู่นบ่กินนู่นแดงนะเขากินนู่นแดงเขานี่ล่ะตัวซ้ำหัวบ่มือนี่
นั่นแหละคือกินนู่นกินนู่นใหญ่
แม่น
กินนู่นใหญ่ตัวซ้ำบ่มือนี่
หัวบ่มือนี่ล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังไข่เด้อเด้อ
ไปขุด กำลังไข่กำลังเขาไปขุดแม่นบ่
แม่น เขาไปขุด
โอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คันมันอากาศมันร้อนกันแน่นี่เขาสิไปไต่ได้บัด
้ ไปไต่แม่นบ่
ไต่น้ำต้นไม้
ไปไต่น้ำต้นไม้
ร้อยละสามสี่สิบบาท
มันมันไปกินมันไปกินใบไม้
เขาก็ได้ขึ้นละสองสามร้อย
โอ้ นี่คือนี่คือ
นี่คือ
อาชีพหนึ่ง
อันทรัพยากร
เป็นเป็นเป็นอาชีพอาชีพเสริมเนาะ
อยู่ในตำบล แม่นแม่นแม่น
ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์
ทรัพยากรอยู่ในตำบลเฮา
ในท้องถิ่นเฮาหนึ่งมันมีป่าชุมชน
ในท้องถิ่นเฮา
เวลามีป่าชุมชนมันเป็นแหล่งอาศัยของไออาหารการกิน
อาหารการกิน
บ่ว่าสิเป็นเห็ด
เห็ดเป็นไข่มดแดง
ไข่มดแดง
เป็นแมงจีนูน
แมงกีนูน
เออ
ผู้ใดบ่ขี้คร้านไปหาเก็บใบตองสาดขายก็ได้
หมด
เพราะว่าขายได้เบิดปีใบตองสาด
ขายได้หมดทุกอย่าง
แม่นครับ
บ่มีการหวงห้ามกัน
บ่มีการหวงห้ามขอให้แต่ว่าบ่ขี้คร้าน
บ่ขี้ขลาด
เออ อันนี้ ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเนาะเป็นเจ้าบ้านเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ขยันขันแข็งพาลูกบ้านทำมาหากิน
ครับ
งัวเพิ่นก็เลี้ยง
เลี้ยง
ผักหญ้าหามีเพิ่นก็ปลูก
ปลูก
ปูปลาก็บ่อึดอยู่ในสา
ก็บ่ แต่ว่าคันผู้บ่ขี้คร้านนี่บ่ได้ซื้อเลยก็ได้
ครับ
บ่ซื้อแนวกินเลยก็ได้
ครับ
นอกจากสิอยาก
อย่างแนวอื่น
ของเขาอย่างอื่น
แต่ว่า มันมีประเด็นหนึ่งไหน
ว่า
มีบ่อึดมันบ่อยาก
มันเท่าใดนั่นล่ะเอาแต่กินยามมันอึดยามมันอยากในที่หาไว้ยามมันมี
มีบ่อึดบ่อยากบัดนี้มันอยากมันอยากแนวสิ่งบ่มีนะ
ไปแต่กิน ไว้กิน เออนั่นล่ะ <laughs> ตัวไหนก็ต้องให้ตัวมัน
เออ เอาฝากพี่น้องไว้ครับ
เออ เอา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 
จังใดก็อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เออ
ช่อง Kwang E-Lee กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
เออ
กดกระดิ่งให้น้ำแน่เป็นกำลังอกกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาเพราะว่าคลิปต่อไปหรือว่าคลิปที่ผ่านมาก็เป็นคลิปของพี่น้องชุมชนบ้านเฮานี่ล่ะ
เมืองคลิปต่อไปมัน เออ แม่น
ของตำบลลังแรงเอาไปนำเสนอให้พี่น้องทั้งอื่นได้หูได้เห็น บางอย่างเพิ่นอาจจะเอาไปปรับใช้
แม่น
ให้มันเป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพของเพิ่น
เอาคนเฮามันแลกเปลี่ยนความคิด
ครับ แม่นครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน
แม่น เรียนรู้กัน
อันนี้ก็คือมาเบิงเพิ่นปลูกพริกมาเก็บบักพริก ว่าเฮ็ดจังไดเพิ่นปลูกจังไดเพิ่นค่อยได้เก็บได้ขาย
แม่น
ครับมันเป็นแนวทางหนึ่งแต่ว่ารายละเอียดอีหลีเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปสิเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าเวลาปลูกพริกเพื่อขายเอาเงินหมื่นเงินแสนเพิ่นนี่เฮ็ดจังไดนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป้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 งพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่ติดตาม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่เป็นสามสิบนาทีบ่ครูโวด
ยี่สิบ